คนไข้ฉันนะไปฉีดฟิลเลอร์ของยุโรปนะคะ สี่ซีซี ยกหน้านะคะ ชีบอกว่าฉีดแล้วหน้าไม่ยกนะคะ แต่วันนี้เนี่ยนะจะมาฉีดฟิลเลอร์กับฉัน ใช้ฟิลเลอร์ของเกาหลีนะคะ แค่ สามซีซี นะคะ แล้วมาดูผลลัพธ์นะคะ ว่าจะยกหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะ ตอนแรกคนไข้ไม่ได้จะมาฉีดฟิลเลอร์หรอกคะ คนไข้จะมาทำไฮฟู่นะคะ ทีนี้ ฉันก็ตรวจหน้าของคนไข้ ฉันดูไปแล้วฉันว่า โอ้ยหน้าอย่างนี้ก็ต้องฉีดฟิลเลอร์ยกหน้าค่ะ มันถึงมันถึงจะยกสวยค่ะ หน้าห้อยหน้าหย่อนคล้อยขนาดนี้นะคะ แต่ว่าทำคู่กับไฮฟู่มันก็โอเคค่ะ มันก็จะช่วยกันทำให้ผลลัพธ์ดีขึ้นนะคะ แต่คนไข้บอกว่างบไม่พอค่ะ งบงบถึงแค่อ่าฟิลเลอร์ของเกาหลี สามซีซี นะคะ อันนี้ฉันไม่เคยรู้มาก่อนนะคะ ว่าคนไข้เนี่ยเคยฉีดฟิลเลอร์ยกหน้าของอ่าตัวยุโรปมาก่อนนะคะ แล้วก็ฉีดไปตั้ง สี่ซีซี นะคะ แต่คนไข้บอกว่า อันนี้คือยังไม่ฉีดนะคะ ทีนี้พอขึ้นบนเตียงนะคะ พอขึ้นบนเตียงเสร็จนะ มีฟิลเลอร์เกาหลี สามซีซี นะคะ คนไข้ค่อยมาบอกค่อยมาบอกฉันว่า เนี่ยครั้งครั้งก่อนน่ะ เคยฉีดฟิลเลอร์ของ ของยุโรปนะคะ เออยี่ห้ออย่างดีเลยค่ะ สี่ซีซี ค่ะ พอฉีดเข้าไปค่ะ ยาหายหมดค่ะ ยาดูดเข้าไปในผิวหมดค่ะ ได้แค่เป็นแบบว่านูนๆตรงบริเวณไอ้แก้มส้มนิดหน่อยนะคะ ฉันก็ได้ยินฉันก็อ๋อตกใจนะคะ เธอเคยฉีดยุโรปมาก่อน สี่ซีซี หน้าไม่ยก แล้ววันนี้จะมาฉีด สามซีซี ของเกาหลี มันจะยกเหรอคะ ทำไมไม่บอกฉันตั้งแต่แรก ฉันก็คิดในใจนะ ฉันก็คิดในใจแบบ เอ้า อย่างนี้เธอ มันจะ ฉันจะทำยังไงคะเนี่ย มันจะยกเหรอ ฉันก็บอกว่า ฉันก็คิดในใจว่าเธอขึ้นเตียงมาแล้ว ฉันก็ต้องทำสุดความสามารถนะคะ ฉันก็ต้องบริหารยา สามซีซี นะ ให้ได้ผลดีที่สุดเท่าที่ฉันจะทำได้ ฉันจับหน้าคนไข้ไปกดๆไปเธอข้างในกลวงมาก ข้างในกลวงมาก ผิวย้วยมาก ผิวไม่ได้เป็นแน่นๆเหมือนฉันอย่างเงี้ยนะเนี่ย เนี่ยของฉันอะผิวค่อนข้างแน่น จับยืดไม่ค่อยได้ใช่ไหมเออ แต่ของคนไข้นี่ยืดมาถึงนี่ค่ะ ยืดข้างในก็คงกลวงไม่น่าล่ะ หน้าดูดฟิลเลอร์หมดใส่ไปเท่าไหร่ก็หายหมดนะครับ ฉันก็ต้องวางแผนค่ะว่า ทำยังไง สามซีซี ของฉันจะเกิดฤทธิ์มากที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย คนคือคนอื่นนะเวลาวางฟิลเลอร์เขาจะวางจุดละศูนย์ ศูนย์จุดหนึ่ง ซีซี นะคะ แต่ว่าเคสนี้นี่นะ เนื่องจากข้างในมันกลวงมาก หมอจะต้องวางแต่ละจุดอะขั้นต่ำน่ะ ศูนย์จุดสอง ถึง ศูนย์จุดสาม นะคะ โดยที่จะต้องคลำดีๆว่าต้องคำนวณดีๆค่ะ วางวางตรงไหนมันถึงจะมันถึงจะยกได้ดีที่สุด ฉันก็มาคลำคลำคลำตรงบริเวณเส้นเอ็นรอบดวงตานะคะ ฉันก็ว่าอืมตรงนี้แหละ ฉันก็วางตรงนี้ไปเลยค่ะ ศูนย์จุดสอง ปรากฏว่าร่องใต้ตาก็ดีขึ้นนะ ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสอง นะคะ แล้วตรงนี้มันยุบเข้าไป ตรงเนี้ยยุบยุบเข้าไปเยอะ แล้วก็กลวงเยอะด้วย ฉันก็วางไป ศูนย์จุดสาม เลยค่ะ ศูนย์ถ้าวาง ถ้าวาง ศูนย์จุดหนึ่ง นี่ยาหายไปเฉยๆเลยค่ะ แล้วก็ไม่เกิดประโยชน์อะไร ขยับไปอีกนิดนึง ฉันก็วางไปอีกประมาณ ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสาม นะคะ ทีนี้ ยาเกือบหมดหลอดแล้วค่ะฉันทำไงดีควันหน้ายังไม่ค่อยยกเท่าไหร่เลยฉันก็เลยมาคลำๆไปดิอ๋อตรงนี้ตรงนี้มันกลงกลวงฉันก็เลยวางตรงนี้ค่ะนะเยอะๆเลยค่ะนะ ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดสี่เลยค่ะนะ พอวางไปทั้งหมดหนึ่งหลอดครึ่งปรากฏว่าเห็นเห็นหน้าปรากฏว่าเออมันยกขึ้นค่ะยกขึ้น พอสมควรเลยค่ะทีนี้ฉันก็ทำอีกข้างหนึ่งนะคะก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะตรงนี้อาจจะใส่ไป ศูนย์จุดสาม จุดเดียวเลยค่ะนี่ก็ ศูนย์จุดสอง นะคลำใต้ตาใส่ไป ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสาม ค่ะแล้วก็ตรงนี้ก็เน้นๆได้เยอะเพื่อจะดึงขึ้นนะคะแต่วางตรงโหนกไม่ได้นะวางตรงโหนกได้โหนกใหญ่เดี๋ยวบนอีกนะคะปรากฏว่าทำเสร็จนะให้คนไข้แบบว่าส่องกระจกดูคนไข้บอกว่า อู้หมอยกมากเลยค่ะเออยกกับตอนรอบนั้นรอบนั้นนะหน้าก็ไม่ยกค่ะได้แค่ตรงแก้มส้มขึ้นมานิดเดียวนะคะนะแก้มส้มขึ้นมานิดเดียวแล้วก็ดูหย่อนๆด้วยแต่ว่าหน้ามันนูนขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ฉันก็ดีใจค่ะดีใจที่แบบโอ๊ยนึกว่าจะโดนด่าซะแล้วค่ะก็ไม่บอกฉันเนาะว่าเมื่อก่อนแบบว่าเติมยุโรปมา สี่ซีซีหน้าไม่ยกนะคะเออโชคดีนะคะวันนี้ฉันใช้ของเกาหลี สามซีซีหน้ายกได้ค่ะโล่งอกค่ะนึกว่าจะโดนด่าซะแล้วค่ะแค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะบ๊ายบายค่ะอุ๊ยวันนี้ฉันสวยจังเลยเธอ หน้าสวยสวย